อยู่ไหนวะหาไม่เจอ
โอ้ยเขียน
ดูยังไงวะ
มึงกด play อ่ะเห็นปะมึงมีปะ
กดเพย์เพื่อน
คนไหนอ๋อไอ้เหี้ยเจมส์กูเจอละ
มีคนตากล้ามโตๆอ่ะ
เออนั่นแหละ เออ
อุ้ย
เด้งเข้ามา
อีกคนเดียว พอดีเลย
เออเรียบร้อยครบ
ไป
เตรียมตัว
นี่ตัวไม่โคตรน่ากลัวเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เจมส์ไอ้เจมส์หน้าตัวมึงเปลี่ยนไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาดูหน้าตัวกูดิฮะตัวกูเป็นไง
กดวิ่ง
ฮะ
อ่ะไปกันเถอะตามพี่มาเดี๋ยวพี่จะปกป้อง
เดี๋ยวกูนำท้ายเองกูปิดท้ายเองกูปิดท้ายเอง
shift ปะที่วิ่ง
กดชิปวิ่ง
กด shift วิ่งเองมีแค่ปุ่มเดียวแค่ shift เปิดดิ
กลัวมีทางเนี่ย
เอ้า
ไม่มันต้องเปิดแล้ว
เปิดไงอ๋อเนี่ยต้องเปิด
เปิดต้องเปิด
หลอน
มึงเปิดประตูไม่เป็นเหรอ
เออตัวเป็นไอ้เหี้ยมันควรเลย
มึงคุยอะไรอ่ะ ไม่ได้
มาแล้ว คนนี้แหละ
หาไม่
เปิดเลยประตูตรงนี้
ไอ้เชี่ย
มาแล้ว
ไอ้นี่ไอ้เหี้ยโลกูไอ้สัตว์กูกลัวเอา
เดี๋ยว
กูกลัวว่ะ
ไอ้เหี้ย
กลัวว่ะ
ตอนนี้
เฮ้ย
กูจำได้กูได้มาห้า
ฮะ
น้ำพุหนึ่งหนึ่งสองสองสามอ๋อน้ำพุอยู่ไอ้เจมส์หาย
ไอเจียมหาย
นี่
เออหนึ่งสองสามสี่เอา
ก็อย่างเงี้ย
เอาไอ้เจมส์
ตามกูมาครับ
ไปไหนอะ
มานี่ นี่ พวกมึงเล่นไปกี่รอบแล้วเนี่ยไอ้กาย
เราเล่นกันสองคน เขาไม่เคยเล่นเราเล่นกันสอง
เคยเล่นกับไอ้เหี้ยนี่อยู่
ก็กู
เล่นหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้
ตรงนี้เหรอไม่ใช่ดิต้องไปตรงนู้นนี่
มันต้องหาประตู
ตรงนู้นตรงนู้นประตูตรงนู้นกูจำได้
สนุกดีนะเข็ม
เต็งอยู่ปะเนี่ย
ขออนุญาตออกจากตอนนี้ได้ไหมไม่ได้ไม่ทันแล้ว
นี่เจมส์มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอเจมส์มึงจำไม่ได้
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เฮ้ยน้ำพุ
ฮะ
ตัวตัว
ไอเหี้ยโซว่าวะ
ไอ้เหี้ย
ตัว
ไอ้เหี้ยมันไป
ตรงนี้
มันไปไหนไม่รู้แล้วน้ำพุ
เอาเหี้ยเอาอยู่ดี
แต่เราก็ได้
เฮ้ยขิมเก่งกันเลยเจอกุญแจนี่หว่า
กู
ช่วยไอ้น้ำพุแม่งวิ่งกดกูอีกไอ้สัตว์
ลงหยิบอ่ะ
เอ้ยน้ำพุกลับมากลับมา
ไม่น่ากลัวเลยน้องใช่ไหม
เกม
ตัวอะไรอยู่ด้านหลังอะ
กูหันไปควักเลย
อะไรอยู่ด้านหลัง
เออพี่ไงล่ะ
ว้าวว้าว
ตัวละครกูน่ากลัวผีไอ้เหี้ยหันหน้ามาเจอพี่ดิ
ตัวไม่น่ากลัวเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์รอกูหน่อย เฮ้ย
ไม่เป็นไรนะเข็ม
เป็นที่อะไร
ฮะ
เออ
ใครมีกุญแจมาเปิดดิ
กูกำลังวิ่งไป
เปิด ยัง
ใครเปิดเปิดได้ไหม
ประตูนี้
ควรไม่ผิดทาง
ไอ้
ไอ้ไฟ
เห็นไหมน้องแบบสวยจะตายดูดิ
ค้นหาชั้นใต้ดิน
มีแบบ
ซากุระ
ต้นซากุระ
เออ
โอ้โรแมนติกมากโอ้ มันไปกันต่อดิวะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ตอนนี้อยู่ตรงต้นไม้กันก่อนนับคนก่อนว่าครบหรือยัง
หนึ่งสองสาม
เปิดตู้
ไอ้เจมส์หาย
เกม
กูอยู่นี่
มาตามมาตามมา
เออทุกคน
ไป
มาตามกูเลย
ประตูเนี้ย
ตอนนี้ค่ะเปิดได้แล้ว
ไปสิ
เนื้อ
ไม่เจอเหี้ยอะไรใช่ไหม
มาทุกคนเข้ามาเดี๋ยวกูพาไปเจอสักอย่าง
ไอ้เหี้ย
เจอของดีอะไรวะ
เข้ามาทุกคน
อ๋อ
ขิม
ด้านหน้า
ตรงนี้นะ
มากันเถอะ
ไม่เจอเจ๊ไอ้เหี้ย โอ้
สาวน้อยตัวสาวน้อยหัน
เออสวัสดีน้อง
ไอ้เหี้ย มันไม่จำใช่ไหม
มันไม่จำมันโผล่มา
เออแค่นั้นเอง
เออ
เฉย
ไม่จำมันโผล่มาเฉย
กูหลับตาแล้วอะ
ๆเฮ้ยเฮีย
ต้องใช้กุญแจว่ะ
หาดิ
มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ
เออมันอยู่ในห้องเรียนนี่
แม่งไม่มีใครเก็บเลยเฮียกูเก็บเอง
เก็บมาดิ
เก็บแล้วเปิดเลย
มาทุกคน จะได้บอกแล้ว
เล้งมานี่
เป็นไงขิมเล่น เล่นเกมกับพี่สนุกไหม อ๋อฟันนี่มากเลยใช่ไหม
เก็บเฮีย
No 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 เราจะไม่ทำงั้นกัน
เออ เราจะทำอย่างนั้นกัน
เราจะได้ เขาจะไม่เข็ม
ไปโดดลงไป
ไอ้เหี้ย
เบอร์เหรอวะ
ไม่มีอะไรต้องกลัว
ตัวชิบหายเลยไอ้สัตว์
เรียบร้อยเด้อกูไปแล้ว
เดี๋ยวกูไปเคลียร์ตั้งแกให้น้อง
ไอ้เหี้ยมันดีมันโดนกันหมดใช่ไหม
เอาดีกว่ารอคน รอคน
รอคนมารอคนมา
ไอ้เหี้ยมันโดนกันหมดใช่ไหม
โดนกันหมดแหละ
ไอ้เหี้ยกูหลับตารอละ
ทุกคนมันโดนกันหมดทุกคน
jump scare
อัตตาอีตัวเอง
ตุ้ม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 
จุ้ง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 
ไอ้เหี้ย กูไม่แต่กูจะไม่เห็นนี่อะไร กูกำลัง
เสียงหายเลยอะ
ไอ้เหี้ยเสียงใครตะโกนแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยด่านเนี้ยแหละของจริงไอ้สัตว์
เออด่าด่ามาละ
คือแบบมึงต้องเร็วอ่ะจำทางได้กูขอแค่สักคนที่รอดก่อนเลย
เฮ้ย เราก่อนเรากูก่อนไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งวิ่งกัน
<laughs> กายกูลองอยู่
ไอ้เหี้ย
กายกูลองอยู่
ไอ้เชี่ยไปโคตรน่ากลัวมึงเดินอยู่ด้านหลังคนเดียวแล้วไฟแม่งส่องหน้าไม่มีไฟส่องหน้าถึงมึงอะเจมส์
เอ้ยกูจำทางนี้ได้
มึงมาหันกลับไปหาไอ้เจมส์ดิ
เฮ้ย
กายเดินไปเดินไป
เหมือนกู
ไม่เจอไม่เจอ
โอเค
เดี๋ยว
ยังอยู่ครบใช่ไหม
ถูกครบมันตายแล้วมันก็เกิดใหม่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
มันตายด้วยเหรอ
สนุก
บอกยี่สิสนุกไหม
ไอ้เหี้ย
ไปสู้ ของจริง
กูไม่ทันตั้งตัว
เง่
ไปขอให้
พูดไปเลยนะพูดไป
เง่
พูดไป
ไปผิดทาง
กูไม่ทันตั้งตัว
แดงไปก่อนตามแดงไปก่อน
เง่ เง่
กูไม่ทันตั้งตัว
เง่
เปิดเองก็เปิดเองกูเปิดเอง
เฮ้ย
เตียงเราอยู่นี่ก็ได้
ไปเลยนะพูดรีบเก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวกู
เฮ้ย
กุญแจ
เฝ้าเองเดี๋ยวกูเฝ้าไปเลย
กาย กายไป
speedrun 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 โอ้ย
ไป วิ่ง
โอ้ย
วิ่ง
มึงกลับมาละ
นี่มันจะเจออะไรพอเลยไม่ไป
ใช่
เฮ้ย
เอากลับมาทั้งสองคน
ได้กุญแจแล้ว
ได้กุญแจแล้วเหรอ
เดี๋ยวดูกู
มาทางขวาต่อไป
เดี๋ยวดูกู
สู้ๆสู้ๆ
ให้กูทำนะ
ต้องไปกันหมดไหมหรือว่า
อืม
เง่
ยังไงไม่ต้องนะ
ไปเองไปเอง
สู้ๆ กูให้กำลังใจ
ไปเอง
เง่ เง่
ก็ให้กำลังใจ
ว้าย
ว้าว อีเหี้ย
มีคนเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งราย
สอง
เฮ้ย
ไปคู่เลย
ออกมาแล้ว
กูว่าเราคิดถูกอ่ะเฮ้ยมันกลับมาแล้ว กูไม่ไปดีกว่า
แม่งมันตีไอ้เกมเสร็จตีกูต่อเลย
เจจะอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฮะ
อยู่ที่มึงตายเหรอ
อ๋ออยู่ที่เดิมอ่ะต้องไปเก็บใหม่แล้วพูดไปเก็บดิ
เง่
น้ำพุไปเก็บใหม่มา ส่งตัวแทนไปแล้ว
แล้ว ไม่
ไอ้เหี้ยเบาเสียงแล้ว
ตอน คือว่าข้ามันผ่านหนึ่งคนแล้วมันผ่านกันหมดเลยอะ
ปรับเสียงสุดอ่ะ
เตียงอย่างเงียบสิ
กูก็ปรับ
อย่าฟ้องลิงอย่าฟ้องลิงไม่ต้องห่วง
ตอนนี้กูเกือบช็อกไปแล้วล่ะตั้งแต่แม่ง jump scare กูลืมตั้งตัว
พูดไม่ไหวแล้วเนี่ยโอเค
เอ้ยกลับมาเร็ว
ไปเลยนะพูกูเลือกมึง ไปเลย
กูว่ากูเจอที่เดิมแน่เลย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงจำทางได้ใช่ไหม
ไม่ไอ้น้ำพุมึงต้องไปคนถือกุญแจต้องไปเปิดก่อนเว้ย
เออน้ำพุเปิดไอ้เหี้ยน้ำพุ
แค่คนรอดอ่ะรอด
ก็ใช่ไง
ตากล้องกูไปละตากล้องกูไปละ
ตะกล้องตะกล้องมาแล้ว
เออพูดเฮ้ยเฮ้ย
พร้อมยังหน่วยที่รออยู่นี่
กูวิ่งตามเลยกูวิ่งตามเลยเนี่ยกู
รอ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 ดีกว่า กูเป็นทางความคิดที่ดีสุดละ
เฮ้ย
ผู้ชายอะ
อาชีพหายมาทางตัน
ไปเลย ไปเฮ้ย
เออเจ็บ
กลับมาเจลกลับมาเจล
เจอประตูแล้วเจอประตูแล้วเจอประตูแล้วไปละ
ไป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 เจอประตูแล้ว
เฮ้ยเจมขอบคุณมากเมื่อกี้เกือบเจอมันข้างหน้ามึงล่อให้ขอบคุณมาก
โวยดักหน้าประตู มึงเข้าไปเลยคนที่เปิดประตูเข้าไปเลย
คนที่เปิดประตูได้เข้าไปก่อนเลย
เดี๋ยวมันจะเข้าตามไปหมดเลย
โอเคเรียบร้อย ไปตาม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 เตรียมตามเตรียมตามเตรียมไอ้เหี้ย
กูตามผีกูตามผีเนี่ยแหละ
ไอ้เหี้ย
บอกให้ไปตามกูกูตามผีนั่นแหละ
Yeah, boy.